ดวงประจำวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ยังมีเส้นทางของโชคลาภ เส้นทางของโอกาสดีๆ เส้นทางของความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากๆด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันยังมีเรื่องของจุดหักเห มีเรื่องของสิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษ ระวังแบบมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้เส้นทางของการเงินมีจุดเด่น อยู่ที่อาชีพอิสระอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง มีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นแปดเหรียญ เรื่องของการเงินวันนี้ชาววันอาทิตย์มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินที่เกิดมาจากอาชีพพิเศษอาชีพเสริมอาชีพอิสระหรือไม่ก็จะมีเงินที่มาจากความรู้ความสามารถเฉพาะทางของแต่ละท่านแต่ละคนถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญ ท่านจะได้รับเงินมาจากส่วนนี้ซึ่งก็น่าจะมีจำนวนที่น่าพอใจอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการจัดการปัญหาในสถานการณ์แบบนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับอาจจะมีเรื่องวุ่นวุ่นเรื่องต้องตัดสินใจมีปัญหาบางอย่างต้องเคลียร์ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อยู่ในวิสัยที่พี่น้องชาววันอาทิตย์ยังสามารถจัดการได้แม้ว่าจะยุ่งยากไปสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆและอาศัยเหตุผลพอสมควรเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามถ้วยเรื่องของความสมหวังโอกาสที่ชาววันอาทิตย์จะได้รับความสำเร็จความสมหวังในเส้นทางที่ตัวเองปรารถนาและรอคอยก็มีโอกาสจะเป็นความจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานงานวันนี้เข้ารูปเข้ารอยนะครับมีโอกาสชัดเจนดีขึ้นที่ท่านจะได้รับความสำเร็จเป็นรูปธรรมขึ้นมา ไม่ว่าทำงานส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่าทำงานประจำนะครับการเงินก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจและโอกาสที่ดีของความรักก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเดวิลนะครับมีโชคลาภเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องระวังอาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการถูกคดโกงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในส่วนนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและความรักนะครับจุดเด่นของการเงินอยู่ที่คนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษอาชีพเสริมอาชีพอิสระจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำในวันนี้นะครับมีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไขต้องสะสางแต่ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ท่านสามารถทำได้นะครับมีโชคมีลาภเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องระวังปัญหาเรื่องของการถูกโกงง่ายๆเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การเงินต้องจัดการต้องบริหารด้วยความรอบคอบนะครับแม้ว่าท่านจะมีเส้นทางของรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องจัดการระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้รายรับมีนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับแต่ว่าท่านได้มาท่านต้องจัดการดูแลแยกแยะให้ออกว่าควรจะทำอย่างไรบ้างลงทุนอย่างไรหรือว่าจะใช้จ่ายอย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเด็กถือเหรียญเป็นเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะครับแต่เชื่อมโยงถึงลูกหลานบริวารของท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนรับมาหรือว่าดูแลให้ไปก็เป็นสิ่งที่ท่านจะมีความรู้สึกที่ดีในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเด็กถือดาบคือปัญหาที่ต้องจะสะสาง ในเรื่องของบทบาทบางอย่างพฤติกรรมของลูกหลานคนที่ท่านต้องรับผิดชอบในช่วงนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องสะสางจัดการด้วยเช่นเดียวกันครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นมูลนะครับมีความคลุมเครือในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาบางอย่างยังไม่ตกยังคิดไม่ตกนะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆทำนะครับจนกว่าจะผ่านพ้นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องสะสางปัญหาต่างๆหลายเรื่องด้วยความระมัดระวังใจเย็นๆนะครับเรื่องของโอกาสการงานมีแนวโน้มที่จะมุ่งเป้าไปสู่การงานที่ลงมือทำตั้งใจแล้วมีโอกาสจะได้รับความสำเร็จเส้นทางของการเงินรายรับรายได้ดีขึ้นแต่ต้องจัดการสะสางปัญหาของการเงินลงทุนอย่างไรใช้จ่ายอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุดในช่วงนี้นะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้นะครับแล้วท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเส้นทางดวงวันนี้ดีเยี่ยมนะครับงานเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจสุดๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีจุดหนึ่งที่ควรระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสามเหรียญนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้เส้นทางการเงินเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับท่านรู้ท่านเข้าใจวิธีการที่จะทำงานสร้างอาชีพหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะเกิดรายได้มีเงินเข้ามาตลอดการงานก็จะมีงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีงานเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับรวมทั้งมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกเร้นลับ ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีอาชีพมีการงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น สิบดาบนะครับสิบดาบคือปัญหาที่ควรระวังสุขภาพนะครับวันนี้ยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ฝากไว้นะครับดูแลเรื่องของสุขภาพกันด้วยครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น ดวงจักรพรรดินีนะครับนี่ดวงของคนที่จะมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์มีความลงตัวมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินด้วยความรักนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับคือบทบาทหน้าที่ต่างๆจะมีส่วนที่เติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้งานดีเยี่ยมนะครับงานเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงการเงินรับเงินจำนวนมากๆสุภาพบุรุษก็จะได้เจอคนที่จริงใจคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างและก็มีสถานะมีความมั่นคงดีด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับท่านสุภาพสตรีวันนี้โดดเด่นมั่นคงเรื่องงานเรื่องเงินและความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นสามไม้เท้าเรื่องของโอกาสดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีช่วงเวลาที่ดีน่าพอใจมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นมีงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีการเงินที่ดีมากมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงขึ้นความรักลงตัวเข้าใจสมบูรณ์แบบในช่วงเวลานี้นะครับและยังมีโชคลาภมีสิ่งดีๆหมุนเข้ามาตลอดด้วยเช่นเดียวกันแต่พี่น้องชาววันอังคารนะครับอย่ามองข้ามเรื่องของสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยในช่วงนี้ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ชีวิต ดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านที่น่าพอใจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีความสำเร็จมีความร่ำรวยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภมหาสมบัติที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาววันพุธอย่าง รวดเร็วนะครับวันนี้การงานก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาคนที่รอคอยงานจะสมหวังไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับมีจุดเปลี่ยนมีการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากๆเลยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีโอกาสได้รับเงินจะทำอะไรวันนี้ก็รู้สึกว่าจะโชคดีนะครับมีโชคลาภมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดด้วยนะครับความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็น สี่ไม้เท้านะครับโอกาสของการงานดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังไม่ว่าจะเป็นงานประจำการลงทุนการทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นความรักดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชาดาบนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ว่าก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่พี่น้องชาววันพุธยังสามารถจัดการได้นะครับมีสติมีปัญญามีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะพลิกชีวิตตัวเองได้แต่อย่าประมาทใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นหกเหรียญนะครับวันนี้เส้นทางของโชคลาภการเงินมีเข้ามานะครับได้เงินมาจัดสรรจัดการดูแลใช้จ่ายหรือไม่ก็แบ่งปันสร้างบุญกุศลได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับมี Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภจะพลิกชีวิตได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจการงานการเงินความรักนะครับแม้ว่าท่านจะมีอุปสรรคมีเรื่องต้องจัดการแก้ไขยังอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถแก้ไขได้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้มีโอกาสในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้สร้างอาชีพอาชีพใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของทรัพย์สินรายได้รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ด้วยครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเรื่องของ แปดไม้เท้านะครับเรื่องของงาน งานโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับขยายงานได้สร้างงานใหม่ๆได้มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่น่าพอใจด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของโอกาสที่ท่านจะได้รับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าดูแลจัดการอสังหาริมทรัพย์ให้มีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานี้ครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเก้าถ้วยเรื่องของการพบปะกับผู้คนมีกิจกรรมยังมีนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าเป็นการสร้างงานสัง สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับสิ่งที่ควรระวังตรงจุดนี้งานก็ต้องระวังบางคนที่เข้ามาร่วมงานกับท่านอาจจะมีปัญหาอาจจะนำปัญหามาด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็อาจจะเจอปัญหาเช่นเดียวกันคนที่ยังไม่มีความจริงใจก็อาจจะมีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพที่มาพร้อมกับกิจกรรมที่มีคนเยอะๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดดาบเรื่องที่ควรระวังความขัดแย้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็การทะเลาะวิวาทอาจจะถูกใครบางคนทำให้เสียโอกาสเสียทรัพย์เสีย รายได้ก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับวันนี้ยังอยู่ในวังวนของคนที่คิดมากคิดไม่ตกนะครับกับบางเรื่องบางอย่างอยู่นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการติดต่อการพบปะกับผู้คนเยอะขึ้นนะครับมีกิจกรรมมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังด้วยนะครับวันนี้การงานดีขึ้นมีการขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจรวมทั้งเรื่องของโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินหรือจัดการอสังหาทั้งหลายเหล่านั้นให้มีคุณค่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะครับระมัดระวังคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านรวมทั้งอาจจะคิดเยอะคิดมากกับเรื่องบางเรื่องจนตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ยังมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องของความสนุกสนานความบันเทิงการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจหรือไม่ก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่ควรระวังเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Fool นะครับ The Fool คือ การเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมเสริมอาชีพอิสระที่เน้นเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะครับยังอยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางด้วยหรือไม่ก็งานก็จะเน้นไปที่งานที่เสร็จเป็นอย่างๆเป็นชิ้นๆไปนะครับยังไม่มีความซ้ำซากจำเจอะไรที่น่าเบื่อหน่ายประมาณนั้นนะครับวันนี้การเงินได้เยอะแต่ว่าจ่ายเยอะความรักยังไม่ลงตัวนะครับหรือไม่ก็อยู่ในช่วงเวลาของการคิดการตัดสินใจแต่ยังไงก็ตามวันนี้ชอบที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับราชินีพระจันทร์คือบุคลิกภาพของสุภาพสตรีชาววันศุกร์ด้วยนะครับวันนี้มีบุคลิกพิเศษพิเศษเวลาที่ทำงานอยู่ ในท่ามกลางสายตาคนเยอะๆนะครับงานบันเทิงการดนตรี เหล่านี้นะครับจะมีบุคลิกโดดเด่นขึ้นมามีคนประทับใจมีคนชอบและสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีมีรายรับมั่นคงขึ้นแต่เวลาที่อยู่คนเดียวก็อาจจะมีความเครียดและความรักยังไม่ลงตัวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสี่ดาบค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขนะครับอะไรที่พอรอคอยได้วันนี้รอคอยไปก่อนนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพค่อยคิดค่อยดูแลค่อยรักษาและค่อยกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงในโอกาสต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเก้าดาบนะครับยังมีความเครียดสะสมอยู่นะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับก็จะเป็นปัญหาของชีวิตท่านเช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการพักผ่อนการเดินทางการมีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงความสนุกหรือไม่ก็งานที่จะเน้นไปที่งานฟรีแลนซ์งานที่จบเป็นอย่างๆไปยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนในเรื่องของอาชีพหลักอาชีพที่ทำอยู่ประจำประจำคือยังไม่พร้อมที่จะทำในรูปแบบนั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในหลายเรื่องรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันศุกร์โดดเด่นเวลาที่ทำงานอยู่ท่ามกลางสายตาคนเยอะๆงานดนตรีงานบันเทิงงานกลางคืนเหล่านี้จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับการเงินดีแต่ว่าความรักยังไม่ลงตัวนะครับสุขภาพก็จะมีความเครียดความคิดที่ยังมีความหวาดกลัวมีความกังวลในหลายๆเรื่องอยู่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้ควรดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น Tower นะครับ Tower คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเราควบคุมไม่ได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดด้วยก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามเดินทางด้วยอะไรด้วยก็ขอให้ระมัดระวังป้องกันสิ่งที่เหตุการณ์ไม่คาดคิดด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น Chariot นะครับยังมีเส้นทางของการเดินทางด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานความมุ่งมั่นความอดทนยังเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งให้พี่น้องชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามจะทำอะไรวันนี้ต้องรอบคอบมีเหตุมีผลและใจเย็นๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเดทนะครับนี่ก็คือความสูญเสียสุขภาพด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะครับฝากกันไว้เป็นแนวทางระมัดระวังดูแลสุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับยังมีโชคดี โชคลาภการเงินจะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับความรักยังไม่ลงตัวนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่ต้องการนะครับก็ต้องดูแลนะครับระมัดระวังมีสติไม่ประมาทไม่ว่าจะทำงานจะเดินทางจะทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับดูแลสุขภาพระมัดระวังในส่วนนี้ให้มากๆไว้นะครับโอกาสของท่านยังมีดีนะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีการสร้างโอกาสใหม่ๆมีการที่จะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องที่ควรระวังก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิต เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความมั่นคงผ่านพ้นอุปสรรคอย่าได้มีปัญหาหรือว่าก็พบกับสิ่งที่ดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ